พวกเราจะเข้าถึงธาตุบริสุทธิ์นี้ได้ทุกคนเมื่อฟังเทปอาจารย์ฟังต่อไปนะจักสิบรอบร้อยรอบพันรอบฟังไปเยอะๆจนตั้งแต่ตื่นยันหลับเลยฟังไป มันจะเพลินหรอกมันจะยิ่งฟังยิ่งลุ้นยิ่งฟังยิ่งแบบหืมมันจะได้อยู่แล้วจะชนะมันอยู่แล้วเกมเนี้ย <laughs> จะได้เข้าถึงอยู่แล้วเชียว เอาชนะให้ได้พวกเราพวกเราต้องเข้าถึงธาตุนี้ให้ได้นะ มันเป็นความท้าทายที่เลิศที่สุดที่เป็นวิชาเดียวความรู้เดียวที่พวกเราไม่เคยเรียนมาก่อนจงแจ้งต่อไอ้ธาตุตัวนี้ของตนให้ได้ เมื่อถึงได้เมื่อไหร่พวกเราจะอัศจรรย์สุดๆเราจะแบบมัน มันจะบริสุทธิ์มากแล้วพวกเราจะ โอ้ยน้ำตาไหลอะร้องไห้อะมันยิ่งใหญ่มากกันแล้วกันละนะ พวกเราจะรู้ว่าเราเป็นธาตุที่บริสุทธิ์เหลือเกินเราไม่เคยเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เราไม่เคยเป็นอะไรเลยเสียงเงียบมโนภาพอารมณ์อาการรู้มันไม่เคยเป็นของของใครเลยมันเห็นแต่ธรรมชาติไปหมดเลยแต่มัน แต่เราไม่เกี่ยวกับสิ่งต่างๆเราคือไอ้ตัวที่ใสบริสุทธิ์เราคือไอ้ตัวที่มันบริสุทธิ์มากๆนั้นน่ะซึ่งมันไม่มีภาษาไอ้ตรงนั้นน่ะมันไม่เหลือภาษาเลยอ่ะ เมื่อเราคลายออกจากการยึดไอ้เสียงเนี้ยคลายออกมาเห็นว่ามันไม่ใช่เราเมื่อไหร่ปุ๊บ มันจะหลุดออกมา เห็นว่ามโนภาพไม่ใช่เราเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะหลุดออกมาเห็นว่าอารมณ์ไม่ใช่เราเมื่อไหร่ปุ๊บจะหลุดออกมาเห็นอาการที่รู้อยู่เนี่ยมันไม่ใช่เรารู้ด้วย มันจะหลุดออกมาเลยพอหลุดออกมาพัวได้นะ มันจะเหลือแต่ ความว่างเปล่าใส ที่มันใสมากมันใสและบริสุทธิ์ตรงมันก็โอ้โหมันสว่างครอบไปหมดเลยทั้งจักรวาลเนี่ย เขาอยู่ในจิตเราหมดเลยอะ เราจะ มัน โอ้โหเราจะร้องไห้ เราจะเห็นความอัศจรรย์อีกเยอะแยะมากมาย <laughs> แล้วเราจะแบบอยากจะบอกให้โลกใบนี้มาเห็นจังเลย มาประจักษ์มาเป็นมาถึง มันท้าทายมาก